สิกะมี ฟังภาษาอีสานบ่ออก ภาษาท้องถิ่น
บอกในส่วนของ ผู้จัดการจรอง
จากชลบุรีจ้าขอบคุณครับมาให้กำลังใจ น้องอายคนเก่งดูจากราชบุรีครับขอบคุณครับ สุพรรณจ้าสุรินทร์ค่ะดูจากระยองจ้า พี่น้องผู้ใดมีโอกาสผ่านไปผ่านมาทางบ้านพ่อจ๋านะครับ อันนี้ไม่เป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสามารถมากราบสักการะปู่หนองช้างเผือกได้เด้อครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลคอใหญ่มีหมอลำมีรถแห่มีหยังมาเล่นอยู่หันบ่อยมากนะครับเพราะว่าคนมาขออิหยังกระไดเบิด ขออิหยังกระไดเบิดเขาเจ้าก็ได้มาแก่มาหยังจังซี่นะครับเพราะว่าปู่หนองช้างเผือกเพิ่นมักหมอลำ เพิ่นมักหมอลำเพิ่นมักรถแห่นะครับ เพิ่นก็สิมาบนรถแห่บน หมอลำเรื่อยๆนกก็ขอตลอดครับ ก็ได้สมพรขอตลอด อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับพี่น้องจาก หนองหานมา ทางกุมภาวา ขี่ผ่านเส้น บ้านไผ่จานนะครับอำเภอกูแก้ว ติดถนนใหญ่เลยครับอยู่ขวามือเด้อพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมา เพื่ออยากแวะ
พอกันในฤดูกาลต่อไปครับสำหรับค่ำคืนนี้ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับหมอลำเสียงนกนกพงศกรมามอบความสุขความสุขให้พี่น้องรีบเร่งเอาไว้ครับอีกไม่นานเกินรอครับการแสดงจะเริ่มขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามารับชมการแสดง
จากฉะเชิงเทราครับโอ้ยขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับนกก็บ่คิดบ่ฝันว่า พี่น้องสิเมตตาพี่น้องสิฮักหลายปานนี้ไปไสก็ฮู้จักไปลงเซเว่นใดก็ฮู้จักเบิดอรดน้องอาอายกับพ่อจ๋าก็ได้ ให้การติดตามให้การสนับสนุนเบิดนะครับดีใจ ครับ พี่น้องเมตตา คุณว่าเพิ่นโอ้ยวาสนาเพิ่นได้ประกาศแท้เนาะ ติดหนึ่งในมาแรกไปประกาศอยู่ ดูจากสระบุรีครับหลงรักน้องอาอายแล้วครับดูจากอุบลจ้า โอ้อุดรขอโทษครับ